เอาละครับ และนี่ก็คือเกม เอ่อ Clash Royale นั่นเอง เย้ โห ต้องบอก อุ้ย เสียงดัง ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า เอ่อ เกม Clash Royale เอ่อ Clash Clash Royale เนี่ย คือเป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาเมื่อสมัยตอนผมยังเรียนอยู่นะครับผมนะฮะ อ่า ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ ตอนนั้นก็เล่นไปก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกนะครับ <laughs> สมัยนั้นนี่คือเขาจะฮิต เอ่อ ส่วน ส่วนมากเขาจะฮิตเกม Clash of Clans กันนะครับผม นะฮะ ซึ่งจากที่ดูนี่เหมือนจะมีแค่ผมคนเดียวนะครับที่ เอ่อ เล่นเกมนี้นะครับ อ่า แป๊บนะครับ อ่า ซึ่งโอเค นี่ อันนี้คือเซตคอมโบของผมนะครับ ก็คือเพิ่งเล่นมา เพิ่งโหลดมาใหม่นะครับ อ่า อุ้ย นี้แพ็คผู้เริ่มต้นรอยัลจบในหก หก หกวอลน่าจะหกวันนะผมไม่ใช่หกวินะครับ อ่า ซึ่งยังไม่มีตังค์นะ เดี๋ยวค่อยไปเติมแล้วกัน อ่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมานาน จากที่ดูเหมือนตัวอื่นไม่ค่อยมีความสามารถนะครับผม เฮ้ย น่าสนใจว่ะ แต่เรายังไม่ได้นะครับ น่าจะต้องรอหน่อยนะครับผมนะฮะ โอเค อ่ะ ไป เอ๊ะ อะไรเนี่ย อ๋อ ย้อน โอเค อืม นะ เปิดกล่องสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไป ได้ทอง เดี๋ยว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  เสียง โอเค อุ้ย อัปเกรดได้แล้ว โอเค มาร์เก็ตเทียร์ไม่ คนจัก โอเค โอเค สวย มา อัปเกรดเลย อัปเกรดเลย คนยักษ์เนี่ย อ่าฮะ โอเค สวย อัปเกรดนี้ด้วยครับผม คือเราต้องใช้ โอเค พอ โอเค พอ แค่นั้นนะครับ แค่นั้นพอ ไป ลุยกันเลยดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อน อืม ปลดล็อกไป ไม่ได้เล่นนานแล้วครับผม อ่า เราเจอกับ เอ่อ โยโย่ไป ไม่แน่ใจนะครับ อ่า เรารอก่อนนะผม ผมเริ่มเล่นเป็นแล้ว เมื่อก่อนนี่เล่นมั่วมาก เขาปล่อยเป็ดกาไปก็ อ่า ผมปล่อยคนยักษ์ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ปล่อยมินเนี่ยนนะครับผม จริงๆไม่น่าปล่อยนะ จริงๆน่าจะ อันนั้น เอ๊ะ มันจริงๆมันน่าจะแค่นั้นน่าจะได้เลยนะครับผม อุ้ย โอเค ไม่เป็นไรครับผม เราตอดไป หนึ่ง สอง สาม โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ปึ๊บ อ่า สวย โอเค ปล่อยเป็กก้าไปนะครับ อุ้ย เอ้ย ได้อยู่มั้ง ผมว่าได้อยู่แหละ ตีทีเดียวทีเดียวโอเคสวย อ่าฮะโอเค ผมขอไม่บุกไปแล้วกันนะครับ เอ๊ะหรือบุกไปดี อืมไม่ดีกว่านะครับ ไม่ดีกว่า จุ๊บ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  ปล่อยไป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  เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยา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 ไม่อุ้ยปล่อยไม่ทัน บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอ้ยปล่อยไม่ทันอีกไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคทีนี้ก็เหลือแค่รอ ที พี มัน recharge เฉยๆนะครับ อ่าโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเค แล้วก็ปล่อยนี่ไปนะครับ อ่ะแล้วก็ อ่าโอเค อ่ะ อือฮึ ปึ๊บ ปึ้ง พังไป อ่าผมปล่อยด้วย เฮ้ยโอเค แล้วไป เฮ้ยเอ้ยชนะแล้วเย้ อ่าผมกดนี้ไปอ่า <laughs> โอเค ชนะนะผม หึ ไว้ด้านหลังแล้วกันนะครับ เฮ้ย ทอง กอบบินโอ้ไม่ได้ใช้เลย <coughs> โอเคสนู โอเค คนยักษ์เอ้ยได้อยู่โอเคสวย อีกนิดเราก็ได้ได้อันนี้ไปแล้วนะครับผม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ผมขอดูความสามารถก่อน เอ่อตัวไหนนะอันนี้ครับผม ประเภทแรฮะ พลังชีวิตจำนวนโอเค คือเมื่อกรงขังกอบบินถูกทำลายกอบบินขาโหดจะถูกปล่อยสู่สนามรองถึงจะขาโหดแต่ก็มันมีขาเล็กนิดเดียวโอเค อายุขัยยี่สิบวิ เลเวลกอบบินขาโหด อ๋อโอเค อ่าไหนดูดิดูดูหน่อยดิ <coughs> เจ็บคอ ปึ้ง ปึ้ง จุ๊บ จุ๊บโอเค อ๋อ อืม แต่จากที่ดูนี่เหมือน เอ่อ ก็เออกระต๊อบก๊อปปิ้นนี่น่าจะมีแบบเออดูดีกว่านะเนี่ยดูดิว่าเนี่ยดูดิ มันปล่อยก๊อปปิ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเออ นะ อะไรอะโอเคเฮ้ยแต่จากที่ดูนี่คือเหมือนกระต๊อบก๊อปปิ้นนั่นแหละแบบ อันนี้ดีกว่านะครับเนี่ยเออแต่ผมไม่รู้นะว่ามันใช้เอ่ออันนั้นวางเท่าไหร่นะครับ ผมไม่เห็นน่ะ ไอจุดมันบังมันคือหน้าจอผมมีจุดดำๆอะครับมองไม่เห็นเลย สี่แปดอ่ะเปิดแล้วกัน ปึ๊บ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 เฮ้ย เฮ้ย อ๋อห้าน้ำยานะครับผม เอ้า ได้เลยเหรอ โอเค อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ เออ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ บาย